อ่ะ สวัสดีครับ เอฟซีพ่อทองแหล่ทั่วโลก มา แรงๆ นี่ครับ ดอนขุมเงิน ดอนขุมเงิน พ่อทองแหล่ มาฮอด ลงจากรถ ก็พ้อเห็ด ไปย่างหาเบิ่งเห็ดซะก่อนตัว นี่ครับพุ่น ปู่ย่าดอนขุมเงินนะครับเนาะ มื้อนี้มากับน้องเล็ก ศิลปินเดี่ยว ไปเอาสัมภาระภาระไปขอนะครับเนาะ เดี๋ยวเอากุญรถออกจากแจก่อน นี่นะครับ นี่เอาอันเบาะพิงออก พุ่นได้เปลี่ยนสไตล์ใหม่เลยเด้ รถพ่อทองเดิมคนแรกนี่ อันช่วงนั้นนี่สิใส่ ช่วงนั้นใส่เบาะล้มครับ พาพ่อทองล้มไปแล้ว ก็เลยมาเปลี่ยนสไตล์นี่บัดนี้ นี่ พอจบข่าวไป ไปขอโชคขอลาภปู่ย่าดอนขุมเงิน ผู้ชม เดี๋ยวไปขอพร้อม นี่ยามมื้อแลงนะครับเดี๋ยวนี้ ยามมื้อแลงนะครับ สิค่ำตะเว็นตกดินเดี๋ยวนี้ พ่อทองเดิมมาผู้เดียว พ่อทองแหล่คนเดิมมาผู้เดียว ฟ้าฮ้องตั้งๆ อยู่นั่น เดี๋ยวนะครับเนาะ เดี๋ยวเบิ่ง ไปขอไปยังพร้อมกันบัด นั่นละ ปู่ย่าดอนขุมเงินน่ะพุ่น เพิ่นนั่งถ่าอยู่พุ่น นั่งถ่าพ่อทองแหล่คนเดิม ไป ผมมาหาแล้วล่ะครับ ปู่ย่าดอนขุมเงินผู้ศักดิ์สิทธิ์ ไป ไปดิ ย่าง อ่ะ สวัสดีครับ เอฟซีพ่อทองแหล่ทั่วโลก <coughs> ฮะ มาไหว้มาหยังพร้อมพ่อทองแหล่คนเดิมบัดนี้ ปู่ย่าดอนขุมเงินนะครับเนาะ ว่าท่านได้ซองบ่นี่มันค่ำ หม่องนี้บ่เคยมาผู้เดียว เวลาจังซี่เด้ นะครับเนาะ ดื่มน้ำดื่มใน ขนมนมเนย กับพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะ พาหมู่เพิ่นมาขอโชคขอลาภ โอ้ เดี๋ยวเอานี่ก่อน เลขเซียมซีกับเลขธูปคือเก่าเนี่ย หัวตาตะตัว เป็นสี่ ของข่อยบ่ครบ โอ้ ครบอยู่ อย่าลืมไฟเด้อ บอกไว้ก่อนเลย บ่แน่ใจกันเด้นี่ โอ้ บ่ลืมเนาะครับเนาะ บ่ลืมก็บ่ลืมก็บ่ลืม ปู่ย่าดอนขุมเงิน พ่อทองแล คารวะเนาะครับเนาะ นะ จุดเทียนจุดธูปบอกกล่าวเพิ่นเอาน้ำเอาใน ขนมนมเนยให้เพิ่นกิน ผู้ข้าผมพ่อทองแหล่คนเดิมมาขอโชคขอลาภงวดประจำวันที่ 1 ตุลาติ 1 ตุลาคม 2566 ปังๆ เด้อ ปู่ย่าดอนขุมเงิน ผมพ่อทองแหล่คนเดิม ลูกในบ้านหลานในสวนของปู่ย่านะครับเนาะ ถ้าเพิ่นว่าขอโชคขอลาภให้เพิ่นแม่นๆ โลด เห็นตรงๆ โลด งวดสิมานี่ 1 ตุลานี่ล่ะ ปู่ย่าดอนขุมเงินนี่บ่เคยพลาดดอกนะครับเนาะ บ่เข้าเซียมซีก็เข้าธูป บ่เข้าธูปเข้าเซียมซี สลับกันอยู่นี่ เผลอๆ เข้าทั้งสองเลยนะครับเนาะ เผลอๆ เข้าทั้งสอง มาน้ำ สม อ่ะ ดื่มน้ำ ดื่มใน ดื่มนมเนย ปู่ย่าดอนขุมเงินนะครับเนาะ ทองแหล่จัดให้ ขอสองอย่าง เลขธูปก็เลขเซียมซี จัดให้เพิ่นปังๆ ระบบไม้บรรทัดไปเลย ชื่อเสียงก้องไกล มีหม่องจอดรถนะ มาที่นี่ท่านผู้ชม ตามไปตามขั้นตอนมัน ตามหยังมัน เดี๋ยวเว้าขอกล่าวโน่นนี่นั่นแล้ว ก็จังสิพาไปเบิ่งขอดอกแขแลจักหน่อยเนาะครับเนาะ อ่ะ เบิ่งขอดอกแขแลตอนสิลาพุ้น นี่ฟ้าวเด้นี่ มาหัวลงรถก็เรื่อยถึงฝนสิตก แต่ว่าบ่ตกดอกว่า มันสิคือหน้าหนาวครับ เดี๋ยวเบิ่งทรงแหม คือเข้าหน้าหนาวไว้ถึง เข้าหน้าหนาวก็พ่อทองแหล่ก็นอนผู้เดียว นอนผู้เดียวก็มีผ้าห่มใหญ่ตัว อ้าว มาที่นี่ มาบอกมากล่าวพร้อม พ่อทองแหล่คนเดิม ท่านผู้ชม FC พ่อทองแหล่ทั่วโลกเนาะครับเนาะ เดี๋ยวหม่องใดบ่เคยไปเคยหยังก็สิ พ่อทองแหล่ก็สิตามให้หมู่เจ้าคือเก่าล่ะครับ ปังๆ คือเก่าล่ะ ลงคลิปบ่หลาย แต่ว่าปังเข้า ปานจับวางนะครับเนาะ มาที่นี่ หมู่เจ้า มาขอมากราบมากล่าวพร้อมพ่อทองแหล่คนเดิมเนาะครับเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุเด้อ ปู่ย่าดอนขุมเงิน ผู้ศักดิ์สิทธิ์ดูแลในสถานที่แห่งนี้ เป็นนับปีบ่ได้แล้วครับเนาะ มื้อนี้ผมพ่อทองแหล่คนเดิม พาเอฟซีทั่วโลก ของพ่อทองแหล่คนเดิมมาขอโชคขอลาภกับปู่ย่าดอนขุมเงินคือเก่าครับ บ่เป็นบ่ได้มางวดหนึ่งคือสองงวด ผมบ่หัน ผู้ข้ากะนี่ละ พาเพิ่นมาขอเดือดร้อน มาหาปู่ย่าดอนขุมเงิน หาเช้ากินค่ำ ผู้ลางคนก็หากินลำบากแน่ ทุนหน่อยทุนหยังไป ขอสองอย่างมื้อนี้ ผู้ข้าพ่อทองแหล่คนเดิมมาหาเลขเซียมซีกับเลขธูปนะครับเนาะ มาพึ่งพาปู่ย่าดอนขุมเงิน ให้จับเลขเซียมซีกับเลขธูปให้ผู้ข้านะครับเนาะ เลขท้ายรางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2500 เท่านั้น เอาปังปังโลดปู่ย่า อย่าให้เสียชื่อเสียงปู่ย่าดอนขุมเงิน โอ้ย นี่ ระดับดังอย่างคักเนาะครับเนาะ 10 บ้านซา ห้าบ้านลือ ผมก็ตำอยู่ตำปาขันเนาะครับเนาะ บัดทีนี้ก็พาเพิ่นมาขอเลยล่ะ ปู่ย่าดอนขุมเงินบ่เคยให้พ่อทองแหล่กลับบ้านมือเปล่าจักเทื่อ งวดนี้พ่อทองแหล่คนเดิมหวังว่าปู่ย่าดอนขุมเงินสิโปรดประทานเลขท้ายรางวัลที่ 1 สามตัวและสองตัว งวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2566 ขอเลขเซียมซีกับเลขธูป แล้วแต่ปู่ย่าดอนขุมเงินสิพิจารณาให้ผู้ข้าปังปัง ระบบเป็นบรรทัด โปรดประทานให้ผู้ข้าด้วยเถิด สาธุ มา เชิญปู่ย่าลงจากบัลลังก์มาหยิบเลขธูปให้ผู้ข้า ผู้ข้าสิจุดให้หมู่เพิ่นเบิ่งนี่ ที่ชวนเพิ่นมานี่ ว่าปู่ย่าดอนขุมเงินนี่สิหยิบให้เพิ่นตัวไหนเนาะครับเนาะ เอา เลขท้ายรางวัลที่ 1 สามตัวและสองตัว งวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2566 เชิญแล้วครับท่าน อันเดียวครับ นี่ ฮึ สิจุดได้ที่นี่ ลงใส่น้ำไหม ท่านผู้ชม ธูปตกใส่น้ำไหม ถ้วยมีน้ำเสร็จแล้ว บัดที่นี่ เจ้าว่า ตัดสินใจซอยข่อยเนี่ย จุดตัวเพิ่นให้แล้ว แม่นน้ำกับจุดตัวนี้ เพิ่นมาซ้ำตีพ่อทองแหล่ว่าหัน มันใหม่อยู่ดอกคนนะ เอา ใหม่ก็ใหม่ครับ เอา เดี๋ยวก็จุด โยนลงน้ำเพิ่นว่า หึ ว่าเป็นหนึ่งบ่ดอกเลยเนาะ ว่าจังได๋บ่ เอา ลองเบิ่ง ใหม่บ่ เอาปังๆ ใหม่ๆ เนาะ ในนั้นเนี่ยล่ะ ใส่น้ำคราวเดียวหนึ่ง บ่ได้แช่ข้างในดอก เอาลดๆ ให้มันแห้งจักหน่อย เอา ใหม่โลด กำนี่หนึ่งนะครับเนาะ ปู่ย่าดอนขุมเงินแน่นอนอยู่แล้ว ขนาด โอ้ คันเว้าเรื่องใหม่ของสดๆ นี่ โอ้ครับ พ่อทองแลเห็นแล้วล่ะ ท่านผู้ชมติดตามพ่อทองแลเบิ่งช่องพ่อทองแลคงสิฮู้ว่าศาลใดที่ผมเว้าถึงอยู่นี่ ไม้ดอกไม้สดแหม คันว่าไม้ดอกไม้สด ฮู้ไว้เลยหมู่เจ้าเนาะครับเนาะ ผู้ติดตามพ่อทองแลคนเดิมเบิ่งประจำแหม ฮู้เลย แนงแนงแนงก็ท่านผู้ชมก็ฮู้อย่างคัก ผู้บ่าวไปเรียนสาว โอ้ ว่าเว้าคำนี้มาโดนแล้วเด้นี่ คำที่ว่าจักสู้แล้วนี่ ว่ามาแต่ไสนี่ เอาจักหน่อยบ่ซั่นน่ะ ก่อนจุดเลขธูปนี่ ท่านผู้ชม จักหน่อยเนาะ สมัยนั้นครับ สมัยนั้นใต้ตะเกียงครับ บ่ทันเจริญเด้สมัยนั้น บ่ทันเจริญ เดี๋ยวที่นี่ก็ บ่าวชัยกับบ่าวหม่อง เอา ผมสินี่ให้ฟัง บ่าวชัยกับบ่าวหม่อง ไปจีบสาวครับ สมัยนั้นไปจีบสาว ขึ้นไปฮอดเฮือนผู้สาวเด้อครับนะ บ่าว เอ๊ะ บ่าวใดพาไผไปจีบไผเนาะนี่เนาะ เอาสิถ้าไปเอาบ่าวหม่องพาบ่าวชัยไป คือสิเอาบ่าวชัยพาบ่าวหม่องไปจีบเนาะ เอาไผก็ได้ เอา บ่าวชัยพาบ่าวหม่องไปจีบกันแล้วกัน บ่าวหม่องขึ้นไปบ่ ขึ้นไปเทิงเฮือนผู้สาวครับท่านผู้ชม ขึ้นไปเทิงเฮือนผู้สาว สมัยนั้นนี่นะ ใต้ตะเกียง พอผู้สาวลงมาครับ เห็นใครๆ ก็ว่าเห็นแบบจังไดล่ะ เขามาหา เขามาจีบลูกนะ เขามาจีบลูก เปิดโอกาสให้เขานะ ลงย่างลงมา แพพาดบ่าย่างลงมาตัว อันบ่าวหม่องบอกบ่าวชัยถ่าอยู่ อันอยู่ล่างอยู่หน้าประตู มันก็มืดตัว ลงบันไดมา พ่อใหญ่นั่น พ่อผู้สาวผู้เพิ่นนั่น พ่อใหญ่นั่นเพิ่นย่างสวนลงมาครับ เพิ่นย่างลงมา เปิดโอกาสให้ลูกคุยกัน ให้เขาเว้ากันเด็กน้อย ให้เด็กน้อยเว้ากัน บ่าวชัยเห็นครับ ว่าเป็นบ่าวหม่องย่างลงมา มันมืด บ่เห็นดอก แต่ว่ามันมืดก็คิดว่าหมู่ล่ะ เต้นกอดคอครับ บ่าวชัยเต้นกอดคอ <laughs> เต้นกอดคอ <laughs> บ่าวชัยก็เลยถามว่า เต้นกอดคอนี่เขย่าคอบ่เนี่ยท่านผู้ชม แล้วก็เขย่า เป็นจังใดเฮ้ย คือบ่ของพะนะ ขอโทษนะครับคำนี้ เป็นสมัยนั้น เพิ่นบอกว่า เป็นจังใดเฮ้ย คือบ่ของพะนะ กอดคอเลย บ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลัง ทางพ่อผู้หญิงเพิ่นก็ว่าซะติล่ะ จักสู้แล้วมัน <laughs> จบ พอ แบบที่นี่ฮะ ค่อยๆ เราค่อย โอ้ อ่ะ เต็มที่ได้บัด เว้าอยู่ว่าลืมตัวนี้ พ่อใหญ่นี่ อ่ะ บัดที่นี่เว้านิทานไปกล่อมให้หมู่เจ้าฟังแล้วก็บัดที่นี่ก็สิขอเรียกเซียมซีได้บัดนี้ <laughs> เนาะ เอา แม่น อ่ะ ปู่ย่าดอนขุมเงินมื้อนี้ นี่ละ พ่อทองแลสิให้ปู่ย่า ขอเชิญปู่ย่าลงจากบัลลังก์มาหยิบเลขเซียมซีให้ผู้ข้าแล้วครับเนาะ สามไม้แล้วครับเนาะ ผมสิเขย่าสามเทื่อ ให้เป็นเลขท้ายรางวัลที่ 1 1 ตุลาคม พ.ศ. 2566 เท่านั้น หยิบมาเทื่อละไม้ ครั้งแรกครับ เทื่อเดียว โอ้ บ่แม่น ไม้ที่หนึ่ง ปู่ย่าดอนขุมเงิน ปู่ย่าดอนขุมเงิน ไม้ที่หนึ่ง เชิญเลยครับท่าน เอ้า แนงแนงแนง โอ้ กระเด็นไปใส่เทียนดับเลยว่าตั้งอยู่นี่ เบิ่งกันนะ เป็นไห้ตัวใดคือลายแรงแท้ แนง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  กะปู่ย่ากะดอนขุมเงิน หมายเลข 1 ครับ ไม้เซียมซีไม้แรก ปู่ย่าดอนขุมเงินหยิบให้หมู่เจ้ากับพ่อทองแลคนเดิม หมายที่หนึ่ง หมายเลข 1 เอาบัดที่นี่หมายเลข บัดที่นี่ไม้ที่สองต่อจากเลข 1 มา ปู่ย่าดอนขุมเงิน เชิญมาโปรดพิจารณานะครับเนาะ เชิญเลยครับท่าน หมายที่สอง เอ้า แนงแนงแนง ไม้ที่สองต่อจากหนึ่งมาเลยครับเด้อ เลขตัวนี้นี่พ่อทองแลมัก แล้วก็มาดอนขุมเงินนี่ แล้วก็เพิ่นให้ดู อันนี้ก็เกิดขึ้นนะครับ หมายเลข 2 ไม้ที่สอง ปู่ย่าดอนขุมเงินหยิบให้ หมายเลข <laughs> 5 นี่ หมายเลข 5 ครับ ปู่ย่าดอนขุมเงินหยิบร่วมกัน 15 แนงแนงแนง กะปู่ย่ากะดอนขุมเงิน บัดที่นี่ไม้ตัดสินอย่างครับ ปู่ย่าดอนขุมเงิน ตัดสินบักชนิดแบบบ่ต้องไปกลับไปหยังเลย บ่ต้องไปกลับไปซื้อไม้ซื้อหยังเลย เอาตรงๆ เปี้ย หมายที่สาม หมายตัดสิน ขอเชิญปู่ย่าดอนขุมเงิน เฮ็ดเป็นไม้ตัดสินถืกตรงๆ ระบบไปมาทัด เชิญครับท่าน เอ้า นั่ง ไม้ที่สาม ไม้ตัดสินปู่ย่าดอนขุมเงินท่านผู้ชม หมายเลข 4 ร่วมกัน 154 ตืดๆ ฟังอีกครั้ง 154 เลขท้ายรางวัลที่ 1 นะครับเนาะ อ้าว 154 สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น มา สิพามาส่องเบิ่งของแขกจักหน่อย มืดค่ำหรอก ค่ำมืดตื่นตาแล้ว เดี๋ยวผมเก็บอันโน้นอันนี้ใส่ก่อน เตรียมตัว โน่นที่นี่ก่อน ไฟก็บ่ได้ออกมาเด้นี่ผู้ชม ไฟชาร์จบ่เข้าดิ อึดไฟบ่ต้องเรียนสิไป อึดไฟครับ เพราะว่าถามว่าเป็นหยังอึดดิ อึดตัวเนาะ เพราะว่าไอ้มันของกลางคืนมันก็ต้องใช้ไฟแหม เดี๋ยวสิหาขอลองเคเลยอะ ให้หมู่เจ้าเบิ่งคักๆ เนาะครับเนาะ เดี๋ยว เนี่ยซาซ่ายายยังอยู่บ่นี่ เทียนข่อย โอ้ เจ้านายเนาะสู ลืมของเลยข่อย มาที่นี่สิพาหมู่เจ้ามาส่องเบิ่งขอลอกแคแลจักหน่อย จักวางจักข้าวนะครับเนาะ ไปพร้อมกัน โอ้ ปวดขา ท่านผู้ชม อันนั้นคือติง มันก็นะ ปู่ย่าดอนขุมเงิน อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขาเนาะครับเนาะ อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขานะครับเด้อ ผมพ่อทองแหล่คนเดิมมาดีมางาม มาขอโชคขอลาภลูกในบ้านหวานในสวนของปู่ย่านี่แหละครับ อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขา มาดีมางาม เดี๋ยวผมสิพาเพิ่นมาขอโชคขอลาภเนาะครับเนาะ ปู่ย่าดอนขุมเงิน ผู้ศักดิ์สิทธิ์ ไปเบิ่งกันนะ เบิ่งถ้วยนี่กันนะ ถ้วยนี่แหละที่ว่ามันมีน้ำที่ว่าธูปตกมาใส่ เอาเบิ่งเอาท่านผู้ชม คักๆ เดี๋ยวเปิดนี่ก่อน อ่ะ นี่ครับ เดี๋ยวธูป เขาเจ้าเรียกธูปแล้ว มันตกมาใส่ไหม ถ้วยนี่ละ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น นี่นะครับเนาะ เสียงน้ำขึ้น เดี๋ยวครับนะ เดี๋ยวผมสิผู้ทาสิไปเบิ่งอิหยังก่อน อ่างน้ำมนต์ เดี๋ยวที่ผมสิพาไปพระอาจารย์บ้านดงเมืองนะครับเนาะ เดี๋ยวท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมานี่เข้าอย่างคัก เลขอ่างน้ำมนต์พระอาจารย์ อันนี้ผมสิบอกไว้ก่อน เดี๋ยวผมสิไปตามให้นะครับเนาะ ว่างวดสิมานี่เป็นหยัง มีหยังแน่ เบิ่งเอานี่ ถ้วยหนึ่งกัน ถ้วยนี่ก็ถ้วยมีน้ำแล้วนี่ เอา ว่ามันยากอาศัย อันนี้ยื้อไปได้นี่ เห็นยังคือยังสั่น เห็นยังสั่นก็คืออีหยังนะครับเนาะ เดี๋ยวเลขธูปก็สิไหม้เบิดแล้ว ไหม้ไปสองตัวแล้ว โอ้ ไข่ตัวใหม่ ขนาดถืกน้ำเนี่ย ไป เบิ่งอีกบ่งใหม่กันนะ นี่นะครับเนาะท่านผู้ชม นี่เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ อย่างไรนี่ นี่นะครับ ปู่ย่าดอนขุมเงิน ผู้ศักดิ์สิทธิ์ของพ่อทองเดิมคนแล นี่นะครับเนาะ ของหมู่เจ้านำนั่นละ นี่นะ นี่ครับ เดี๋ยวเลขธูป เดี๋ยวก็ไหม้เบิดแล้วนี่นะครับ เอา ตั้งจิตตั้งหยังมาขอเพิ่นกันนะครับ นี่แหละปู่ย่าดอนขุมเงินสามพระองค์ได้อยู่นี่ครับ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บ่ฮู้จังไดก็บ่ฮู้นะครับเด้อ แต่ว่าผมก็นับถือคือเก่านะครับเนาะ นี่ปู่ย่าดอนขุมเงิน พ่อทองแลนับถืออย่างคัก นี่ค่ำพอดีแล้วเด้นี่ ก็อยู่โดนอีกบ่ได้เด้นี่ เดี๋ยวเลขธูปไหม้เบิดก็ลาเลย ค่ำแล้วผู้เดียวเด้นี่ แล้วก็มาเยอะ ผู้ชม เอากูแล้วก็ได้งานนี่ ปู่ย่าดอนขุมเงินเอ้ย ผมผู้ขา ผมพ่อทองแลนะครับเนาะ อย่าตื่นอย่าถ่วงนะครับ โอ้ เดี๋ยวครับ ให้ผมเบิ่งเลขธูปครับเนาะ พาเพิ่นเบิ่งเลขธูปเจ้าก่อน เดี๋ยวผมจะกลับครับ ขอบคุณปู่ย่าดอนขุมเงินที่ให้โชคให้ลาภแล้วล่ะ แสดงว่ารับรู้หรือว่าให้ผู้ขาแล้ว พ่อทองแลคนเดิมเนาะครับเนาะ ผมพ่อทองแลคนเดิมขอบคุณปู่ย่าดอนขุมเงินล่วงหน้า หรือว่าที่ผ่านๆ มานะครับเนาะ พ่อทองแลคนเดิม ก็ขอขอบคุณปู่ย่าดอนขุมเงิน ที่ให้ผู้ขาได้ โอ้ มือก็ได้ ที่ให้ผู้ขานี่ได้โชคได้ลาภกับปู่ย่าดอนขุมเงินนะครับเนาะ มาประจำ หมู่เพิ่นบ่เคยผิดหวังครับ โอ้ ไปที่นี่ เฮ้ย มือมาล้มปางอ่างเจ้า อย่าล้มเด้อ เลขธูป เอาเบิ่งกันนะ เบิ่งพานเงินนี่แกน้อยกันนะ เอา ยังบ่ เดี๋ยวผมก็ โอ้ ตัวนี้ก็เพิ่นเตือนแล้วครับ พ่อทองแลนี่ ปู่ย่าดอนขุมเงินเตือนแน่นอนเลยครับ ผมขออ่อนยอมนะครับเด้อ ปู่ย่าดอนขุมเงิน ธูปนอนไอ้แม่งนี่นะ ไปเบิ่งกันนะ ฮอดไสแล้วหมู่เจ้า โอ้ ไอ้ล่ะ เธอตี้ บ่มีหยังเลยอยู่หั้นเดียว เอาโยมเดียว มาเบิ่งกันนะ มันเป็นจังได ยังเป็นจังซี่ นี่ผมยกขี้บอกว่าดีบ่หัน เบิ่งกันนะ คนหัวยืน มีหยังนะครับเด้อ คนหุ่นอยู่นั่น ตัวเทิงนั่นหนึ่งบ่ เดี๋ยวครับเด้อ ผมเบิ่งบ่ถนัด อ่ะ หมู่เจ้าเบิ่ง ซอยข่อยนำ อ่ะ เลขธูปปู่ย่าดอนขุมเงิน ท่านผู้ชมเบิ่งเอา เพิ่นให้ตัวใดครับ ตัวกลางมันหยังนั่น ศูนย์บ่ 10 10 หยังน้อนี่เนาะ นี่ล่ะที่ว่ามันตกน้ำ ธูปตัวนี้ล่ะที่ว่าตกน้ำ เอาครับเบิ่งเอา หนึ่งหยัง พอทองแลเห็น พอทองแลเห็น 18 คันบ่ 18 ก็ 10 ครับ แต่ว่าตัวล่างนั่นบ่ฮู้เด้อครับเด้อ ตัวสุดท้าย ท่านผู้ชมเบิ่งเอา ครับเด้อ เดี๋ยว บ่ 18 ก็ 10 นะครับเด้อ พอทองแลเห็นเลขธูปปู่ย่า ขอโทษครับ ปู่ย่าดอนขุมเงินนะครับเนาะ นี่ พอทองแลเห็นตัวสุดท้ายนั่นบ่เห็นครับ แต่ว่าเห็นแต่ว่าอัน พอทองแลเห็น 19 18 10 จบข่าว เอาเบิ่งเอาพอ แคปไว้ นี่แหละครับ พอทองแลเห็น 19 18 10 อ่ะ ตอนนี้พอละคำหรอก เดี๋ยวครับเด้อ ผู้ชม ไฟข่อยบ่ได้เอามานำ ไฟข่อยชาร์จบ่เข้า นี่แหละครับท่านผู้ชม นี่ค่ำกลางคืนเลยนี่ เจ้าเห็นแล้วเนาะ ว่าเป็นจังได ปู่ย่าดอนขุมเงินนะครับเนาะ นี่ ปู่เพิ่นมาโอ่งมาไหว้ ผมสิ มื้องวดนี้ผมสิส่องเท่านี้แหละ เพราะว่ามันค่ำแล้ว ผมบ่เคยมาอยู่หม่องนี้ค่ำๆ จักเทื่อครับ นี่ครับเนาะ ไป ลา นี่ครับ หลอนเพิ่นจาดผมอยู่ อ่ะ มื้อนี้ ปู่ย่าดอนขุมเงินผู้ศักดิ์สิทธิ์ มื้อนี้พ่อทองแหล่คนเดิม ขอลาปู่ย่าดอนขุมเงิน เอาแต่เพียงเท่านี้นะครับเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ ราตรีสวัสดิ์ นอนหลับฝันดี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ พ่อทองแหล่ไปหาโชคหาลาภให้หมู่เจ้าถืกเลขรวยๆ ร่ำๆ รวยๆ กัน ทุกงวดตลอดไปนะครับเนาะ มื้อนี้เอาส่ำนี้ ขอให้หมู่เจ้านอนหลับฝันดี ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี นอนตื่นนอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน แปดมือมาได้แก้วมณี ตื่นขึ้นมา 1 ตุลา ให้ได้โชคได้ลาภ เลขท้ายใหญ่รางวัลที่ 1 มื้อนี้พ่อทองแหล่เอาส่ำนี้ นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ ไป